ทุกคนดูสิคะมีลิงใส่กระโปรงชุดเอวลอยด้วยนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่มาเที่ยววัดพระแก้วกันต่อนะคะ
แต่ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ใช่ ร้านบะหมี่หน้าวัดค่ะ
นี่บรรยากาศดีมากเลยนะ สวยงามด้วย วันนี้มากับใคร นี่ครับลุงชัยกับป้าโอ๊ตนี่ แล้วก็คุณแม่คุณพ่อนี่ทำไมนาฬิกาเพียบเลย
ดูไม่หมดเล
โอ
ย
้ เต็มเลยนี่ดูฝั่งนี้ โอ้ ถ่ายรูปชิคๆสวยๆเออ
ทุกคนดูทันกันไหมคะ
บะหมี่น้ำอร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ
อย่างนี้เลย
มาก
้ นี่อร่อยมากเลยนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่ส่วนคุณแม่ทาน
ต้มยำค่ะ
ต้มยำไหนให้ดูสิโอ้โห น่าทานน่าทานมากเลยล่ะจะบอกให้ ใช่ไหมคะเด็ก แต่เด็กวันนี้บอกร้อนขอกินน้ำ <laughs> อืม นี่ตอนนี้วันนี้มาแล้วเป็นไงคะที่โล่งมากเลยไหม เออโล่งมากเลยเหรอ
โล่ง โล่งแล้วก็ร้อน
อืมถ่ายรูปสวยงามมากเลยล่ะค่ะ อ่าเป็นไงพี่จะมาสวยไหมข้างหลัง
สวยค่ะแต่ร้อน
อืมสวยตอนนี้อยู่หน้า หน้าวัดพระแก้วแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปตรงโน้นนะคะ
เรากำลังจะเข้าไปแล้วนะ
ไปกันแล้วนะคะเข้าไปข้างในคะ
อ่า
มา ดูจิตรกรรมฝาผนังเหรอคะ
ค่ะ
เป็นไงคะนี่
สวย
อืมสวย อือหือ
ทำไมหนุมานตัวดำก็ไม่รู้
เขาชื่อนิลพัฒน์ลูกตัวนี้ชื่อนิลพัฒน์
อ่าไม่น่าจะใช่หนุมานหรอกหนุมานข้างบน
นี่เขาบอกว่าห้องที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองนิลพัฒน์
อ่า
อืม เป็นไงบ้างคะเด็ก
อ่า
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
สวยมาก
สวยงามมาก
คนน้อยช่วงนี้
คนเนาะ
ใช่
คือมีเฉพาะคนไทยแต่ชาวต่างชาติไม่มีก็เลยรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวแล้วก็สงบสุขดีใช่ไหมครับพุทธมา
ใช่ค่ะ
อืม
ในตรงนั้นก็มีขายของค่ะ ทางขายขนม
แต่
เป็นยังไงบ้างคะ
ตัวเนี่ยหนุมานแปลงร่างอยู่
หนุมานแปลงร่างขวางน้ำเลยอะเนี่ย
ใช่เขาบอกว่า
ช้างน้ำ
ไหนเออมีเออจริงๆก็มีช้างน้ำด้วย
ช้างน้ำเออ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ป้าหัวแหลมมา
ไหนปลาหัวแหลม
นี่เขาบอกว่าเสร็จศึกแล้วพระพจน์ก็ยกคนกลับ
อ๋อ
ศรีอยุธยา
อืม
ดูซิในน้ำอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
มีนี่ค่ะมีช้างน้ำก็มีปลา
อืมป้าโอ๊ตซับมันอยู่เลย <laughs> เออตรงนี้สวยมากเลยค่ะลูก
น้ำมันอยู่ค่ะ
มากนะคะมีอะไรตลกตลกอยู่เพียบเลย
ดูมองไปข้างหลังสิคะ มองไปข้างหลังสิเป็นไง ทางยาวเชียว
ยาวสวยเลยใช่ไหมคะ
อื ม
นี่ค่ะแล้วก็ไปดูภาพต่อเด็กติดใจภาพวาดฝาผนังนะคะ
อืม อืม เด็กกำลังจะหา
ลิง
ว่าลิงโทรศัพท์อยู่ตรงไหน เจออะไรมั่งคะที่เมื่อกี้เจออะไรมั่งเจอ
เจอแสงเจอเจอ เจอแสงเลเซอร์แสงประกายวิบวับ
<laughs> แล้วเจอเจอลิงเจอถือไม้แบตด้วย
ใช่
<laughs> แล้วอะไรอีก
อืมเดี๋ยวดูก่อน
อืม
ทุกคนดูสิคะมีลิงใส่กระโปรงชุดเอวลอยด้วยนะคะ
อ๋อภาพอย่างภาพจิตรกรรมจะมีเหรอนี่เขามีแต่นี่ใส่จูงกระเบนอย่างนี้
แล้วดูด้านบนนี้
ไหน ฮะ ลิงใส่กระโปรงเหรอ เออเสื้อเอวลอยด้วยเออ เออ
เจออีกแล้
อ่ะดูสิ
ว
เราจะเจออะไรอีก ดูคุณแม่นะครับเดินชิลมากเลย ศึกษาใหญ่เลย <laughs> ได้ยินด้วย <laughs> ส่วนเด็กกำลังชอบเลย อืม นี่ เจออีกแล้วเจอหนุมานทำอะไร
ใช่ค่ะ
หนุมาน
หานุ หนุมานอาสาอมพระพลาของพระรามค่ะ
อ๋อ อืม
พระรามนะคะพระพรามได้ไหม
ที่เราดูในรามเกียรติ์ไงลูกจำได้ป่ะ
พูดป้องกันเมือง นะคะ
อืม
อมเมือง
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้จะถึงโบสถ์วัดพระแก้วแล้วนะคะตอนนี้อยู่ข้างๆแล้วนะนี่สวยไหมลูกข้างใน ดูเป็นไง โอ
ขนาดสุด้เดียวยังสวยอยาก
เป็นไงสูงใหญ่ไหมลูก
ที่
เป็นไงคะ แต่เข้าไปข้างในอ่ะถ่ายรูปไม่ได้นะเข้าใจป่ะอ่า ป้า
ตอนนี้เราวาดพระแก้วมรกตเสร็จแล้วนะคะ
ทำไมข้างในเขา
ไม่ให้ถ่าย
เขาไม่ให้ถ่ายรูปเขาอัดวิดีโอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว อธิษฐานว่าไงมั่งคะ
ที่ห้าขอให้แข็งแรงแล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆ
อ่ะ เออค่ะดีมากดีมาก
คน
ลุงชายยังนั่งสมาธิอยู่ข้างในเลยนี่เดี๋ยวถ่ายนะ ให้ดู อืม อืม อ่าลุงชายออกมาแล้ว เดี๋ยวไปราดน้ำมนต์ต่อราดน้ำมนต์ตรงนี้ อ่ะหรืออยู่ทางนี้แล้วเนาะอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ กำลังรดน้ำมนต์อยู่ อืม อืม เวลานั้น อืม อืมจะจะถ่าย อ่า ตรงนี้ ตรงนี้คือพระที่นั่งอรุณอมรินทร์วินิจฉัยนะคะลูก
ค่ะ
เป็น เป็นตอนที่ในหลวงรอสิบมา มาทำพิธีอาบน้ำ ทำพิธีอะไร ถ้าใช้ศัพท์ผิดขอโทษด้วยนะครับจำไม่ได้
ครีมกันแดดละลายหมดแล้วนะ
<laughs> ตรงนี้จะมีพระที่นั่งหลายองค์ ตอนเรา ตอนนี้เราอยู่หน้าพระที่นั่ง มหาอมรินทร์วินิจฉัยด้วยนะนี่ ข้างในมีรูปด้วย ข้างในมีป้ายบอกชัดเจนเลยนะ อือ โอ้โห ก็ ที่มาตอนนี้ถึง ถึงพระบรมมหาราชวังนะ เออ แต่ว่าเราอ่ะร้อนกันมากเลย
ค่ะ
ต้องกางร่มนะ วันนี้แดดแรงมากเลย
ใช่
โอ้ ปืนใหญ่เยอะมากเลยครับลูก
เยอะมากทุกคนมีตั้งแต่
ปืนแต่ละอันเขามีชื่อเลยนะพี่โลมาดูสิ
หก
เออ มีชื่อด้วย อันนี้
กลางเลย
โอ้ นี่ชื่อ
หืมถึงนู่นเลยค่ะ
ไหนคะ โอ้โห ยาวไปถึงโน่นเลย นี่นี่นี่ แล้วมีช่อฟ้าอันเก่าด้วยนะเนี่ย
อืมถ้าฟ้าคือว่าจุดเรือใช่ไหม
ช่อฟ้า นี่เขาเรียกช่อฟ้า นุ่นเรียกหางหงส์ เป็นไงบ้างคะ
อยากเยอะ
เคยเห็นปืนใหญ่สมัยโบราณไหมเนี่ย
ไม่เคยเนี่ยเหรอคะ
นี่เขาเรียกปืนใหญ่ ปากกระบอกห้านิ้ว
จบแล้วสำหรับคลิปนี้
จบแล้วค่ะคลิปอาแสงเมื่อยค่ะ
ใช่ ร้อนเมื่อย แต่ก็สนุกดี แล้วก็มีความสุข
ใช่
happy ดีค่ะสำหรับทริป
แต่เสียว่ามันรอและเมื่อยที่สุด
อืม อืม เออ คุณแม่ล่ะคะ
ก็สนุกดีค่ะสนุกใช
สนุกวันนี้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าหาตัวเยอะแยะเลย่นะคะ
่ ใช ถูกต้องค่ะเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับ
คุณแม่ได้คุณ
อืม
ชีวิตมาก
แม่ได้อะไรมาก็ไม่รู้
ๆเลยค่ะ
ค่ะ
สีจากกระดิ่งมาด้วย
สีจากกระดิ่ง สีจากสร้อยข้อมือที่เรามา
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย